ค่ะวันนี้พาแมวจรชื่อน้องบาวนะคะมาหาหมอเจอเคยให้ข้าวเขาบ่อยๆอะค่ะอยู่ในซอยแถวหมู่บ้าน แต่ครั้งนี้เมื่อคืนนี้เจอเขา เขาไม่กินข้าวแล้วเขาเซเดินไม่มีแรงเลยค่ะ เขาเป็นแมวที่โดนเจ้าของเก่าทิ้งไว้นะคะในหมู่บ้านนี่ละในซอยแถวหมู่บ้านค่ะหน้าปากซอยนะคะ เขาอยู่ตัวเดียวสงสารเขาถ้าทางจะไม่สบายแก่แล้วเดินแล้วนี่เป็นแผลด้วย เดินก็ไม่มีแรงด้วยข้าวก็ไม่กินกินแต่น้ำ ปกติให้ข้าวเขาจะกินนะคะเขามาหาอยู่เรื่อยเลยแต่เมื่อคืนเขาไม่เอาเลยเดินหนีอย่างเดียว ซ่อนอยู่ใต้ท้องรถเก่าๆก็เลยจับเขามาไว้ที่บ้านเมื่อคืนก่อนขังก่อนแล้วก็พามาหาหมอนะคะเนี่ยค่ะหมอไกรสอนคลินิก หมอประจำของลูกๆของเรานะคะ วันนี้ก็เอาบาวมาด้วยนะคะไปเรากำลังพาบาวเข้าไป ไปบาวไปลูก ไปหาคุณหมอไป
ทำอะไรวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ เป็นแมวจรนะคะไม่ใช่แมวหนูหรอกค่ะมันอยู่ในซอยบ้าน
อ้าว
หนูเจอเขาเมื่อคืนเขาไม่กินข้าวปกติเคยให้ข้าวเขาแล้วเขาก็กินแล้วเมื่อคืนเขาเดินเซ เขาไม่กินข้าวอะค่ะแล้วเหมือน้
โอ ยมันไปโดนกัดมา
เนี่ยเห็นตรงเนี้ย
หนองเต็มเลย
น่าจะอักเสบเขาไม่มีแรงเลยค่ะ ข้าวกินแต่เขากินแต่น้ำหนูก็เลยจับ
มันติด เชื้อแล้วก็เนี่ยเขาเรียกว่าติดเชื้อแทรกซ้อน เห็นไหมน้ำมูก เละเลย
ให้คุณหมอรักษายังไงก็ได้
คือหูตรงเนี้ยพอมันติดเชื้อเนี่ยไอไซนัสมันมีปัญหาแล้วเห็นไหมน้ำมูกจะมีข้างเดียว
ค่ะอ๋อ
มันน้ำมูกปนเลือด เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับเขามากแต่ถ้าให้ดีอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาฉีดยาก่อนสัก 2-3 วันนะเพราะกินยาไม่ไหวมันเละเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ฉีดให้แล้วก็พรุ่งนี้เอาไว้มาดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะแต่วันนี้ก็คือฉีดยาแก้อักเสบอย่างเดียวยา
แก้ติดเชื้อแก้อักเสบนะ
หมาบ้าอะไรที่หลังเลย
อย่าเพิ่งวัคซีนอย่าเพิ่งพูดถึงตอนนี้ทำไม่ได้มันป่วยอยู่ นะอันนี้เดี๋ยวฉีดยา
อ๋อ คือแล้วอย่างนี้คือฉีดยาอย่างเดียวหรือเขาก็ให้เขากินเขากินเอง
ให้ กินถ้าเขากินเองให้กินได้เลยถ้าไม่กินพยายามเอาน้ำหวานก็ได้ที่คุณออยนั่นแหละผสมน้ำจางๆแล้วก็ป้อนให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวจับตรงนี้ไว้
อ๋อ คือแบบจุ
เดี๋ยวของยื่นฝั่งนู้น นั่นแหละ
วัยรุ่นฉีดวัคซีนเหมือนกัน
อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับเขามากนะแค่ป้อนอาหารป้อน
ค่ะ
อะไรให้กินให้ได้ก่อน
โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวหายแล้วลูก โอ้ โอ้โอ้โอ้แล้วแผลไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
อย่าเพิ่งไปยุ่งเขาเจ็บมากๆอันนี้อย่าเพิ่งไปทำให้เขาเครียด
อ๋อค่ะค่ะ
แมว
ฉีดยาแก้อักเสบอย่างเดียว
ไม่เคยชินกับเราอ้าวข้างนี้ไง
ไม่ใช่แมวเราแต่ให้ข้าวเขาอยู่เรื่อย สงสารเขา
เดี๋ยวพรุ่งนี้แผลมันแห้งกว่านี้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
มันต้องเอาน้ำแดงใส่สลิงให้เขากินใช่ไหมคะ
แต่จะเลี้ยงค่อยๆป้อน
อ้าวฉีดยา2
ฉีดเลย
เข็มมาเดี๋ยว
ยังไม่ต้องป้อนยาอะไรเดี๋ยวแวะมาฉีดเอา
ค่ะ เดี๋ยวมาฉีดอีกเนาะเดี๋ยวก็หายแล้วลูกคุณตามากลับบ้านกัน กลับบ้านเนาะโดนฉีดยาไป2 เข็มแล้วแก้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้มากันอีกนะ มากลับบ้านกัน เดี๋ยวป้าก็หายแล้ว เราก็หายแล้วลูก ค่ะ หลังจากพาบรามาหาหมอแล้วค่ะไปฉีดยา2 เข็มก็คุณหมอบอกว่าให้ซื้อน้ำหวานให้บูบอยฉีดใส่สลิงให้เขากินเพราะกินอะไรไม่ได้เลยเราก็เลยแวะโลตัสนะคะแถวบ้าน และซื้อน้ำหวานไปให้น้องบาวก่อน เดี๋ยวเอาบาวไปเก็บร่มๆก่อนนะคะ นี้ เดี๋ยวโดนรถชนเดี๋ยวเข้าไปซื้อน้ำหวานเอาน้ำเขียวแก้ว ซื้อน้ำเขียวแล้ว ให้น้องบราวนะคะ 086 086ค่ะ ถึงว่าแล้วค่ะ พาน้องบาวฉีดยามา2 เข็มนะคะ ถึงว่าแล้วเมื่อกี้แวะซื้อน้ำเขียวก่อน ให้บาวกิน บาวจะได้ มีชีวิตอยู่ต่อไปโดนคนทิ้งก็แย่พอแล้ว โดนเจ้าของทิ้งก็แย่พอแล้วยังมาเจอหมอบอกว่าเจอกัดแล้วมันอักเสบ แผลอักเสบเยอะมากเลยต้องฉีดยาแก้อักเสบวันละ2 เข็มก่อน ฉีดยาแก้อักเสบวันละ2 เข็ม ไปอีกกี่วันไม่รู้อะก็พาเขาไปฉีดอะค่ะ ทุกวัน จะได้ช่วยต่อชีวิตเขา อยู่คนเดียวก็แย่พอแล้วยังมาไม่สบายอีก ยาเบาเดี๋ยวเข้าบ้านกัน ยาเบาเข้าบ้าน มาลูกมา เดี๋ยวพาเขาเข้าบ้านนะคะอันนี้บ้านเขา เขาอยู่ตรงนี้ แถวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจับเขาเข้าบ้าน แล้วเดี๋ยวจะป้อนน้ำหวานเขานะคะ เพราะเขาไม่กินอะไรเลยนอกจากน้ำ หมอก็ให้กินน้ำหวานก่อนจะได้มีแรง เอ้ยเข้าบ้านลูกปะ ไปลูกปะ ไปอยู่ในบ้านนะปะ นะน้องบาวหน้าตาอย่างนี้ค่ะ ขี้เหร่เนาะ สงสารเขา สงสัยจะฉี่ สงสัยจะฉี่แล้วเนี่ย สงสัยฉี่ใส่ตะกร้า หรือเปล่าไม่รู้ โอ้ โอ้ฉี่ใส่ตะกร้าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร กลับมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ก็คือเราแวะซื้อน้ำหวานเมื่อกี้นะคะที่หมอว่าเพราะเขากินอาหารไม่ได้หมอว่าให้กินน้ำหวานละกันน้ำเขียวน้ำแดงก็ได้อะไรก็ได้ผสมน้ำเจือจางก็เลยไปซื้อมาแล้วนะคะน้ำเขียว ก็คนก็จะได้กินได้ด้วยแล้วก็เนี่ยกำลังจะดูดใส่สลิงนะคะหมอว่า 3-5 ซีซีก็เนี่ยเราจะดูดเขาขึ้นมานะคะเดี๋ยวจะป้อนเขา สัก5 ซีซีก่อน ป้อนเท่าที่เขากินก่อนนะคะ กินได้ก่อนไม่รู้กินได้แค่ไหนเดี๋ยวไปลองป้อนก่อนนะคะ บาวมาลุกมา มาดูป้อน อ่ะบาวมาลุกมา มาลุกมา อ่ะลูก อ้าว เดี๋ยวนะ กินน้ำหวานก่อนลูก อ่ะเข้าด้านข้างค่ะ กินไปลูก กินไปกินไปโอ้ยอร่อยอร่อยลูกอร่อย อร่อยนี่กินใหญ่เลยค่ะกิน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  กินเข้าไปลูกอ่ะบาวกินอีกลูกกินอีก กินให้หมดเลยนิดเดียวเองเลยนิดเดียวเอง อ่ะหมดละ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมไว้ให้เขากินนะคะทิ้งไว้ในถ้วยนี่แหละ ให้เขากินทั้งถ้วยไว้อย่างเงี้ยนะคะเพราะเขากินได้แต่น้ำ เมื่อคืนเอาเขามาเขากินแต่น้ำเปล่า ก็เลยเอาเนี่ยทิ้งไว้ให้เขากิน เดี๋ยวอาจจะลองป้อนอีกสักนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวลองอีกนิดนึงกินอีกไหม หมอว่าให้ป้อนให้เขากินได้ แล้วแต่เขาเลย ลองดู บาวหนูจะได้หายลูกจะได้รอดนะลูกนะ ฉีดยามาแล้ว2 เข็มอ่ะกินก่อนลูก กินนะลูก กินลูกโอ้โอ้โอ้ฟันหนูก็ไม่มีแล้ว โอ้มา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 แม่จับเงยหน้าแป๊บเดียวลูก โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะกิน กินไปลูกจะได้หายหายอ่ะ เออ อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมลูกโอ้ยอ่ะ จะหมดแล้วลูกจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วลูกโอ้ยอ่ะ กินนิดนึงกินนิดนึง อ่ะพอแล้วเดี๋ยวตั้งเป็นถ้วยไว้ให้เขาเลยนะคะ ให้เขากินเองเลยก็เอาเขาไว้อย่างนี้ค่ะ ปล่อยไปไม่ได้เอาเขามาดูแล้วก็ดูให้ถึงที่สุด เนาะอ่ะ เช็ดหน่อยลูก เช็ดปากด้วยอ่ะ หนูก็อยู่อย่างนี้ไป เดี๋ยวเอากระบะทรายมาใส่ไว้ให้นะคะ กระบะทรายหนูอยู่ไหนเอ่ย เบาต้องหายนะครับ อ่ะเบาต้องหายเป็นกระบะทรายเอาไว้ ไม่รู้เขาจะใช้เป็นปะเมื่อคืนก็ลงไปนอนนะคะไม่ได้ลงไปฉี่ เห็นเขานอนอย่างเดียว อ่ะเบา โอเคเนาะ